ว้าวนะคะ คือแบบเขาทำอะไรอยู่กับหมาก็ไม่รู้ค่ะ หน้าตาเขาเหมือนหมาพอแหงแล้ว เขาหันมาแล้วค่ะตะกี้นี้ เขาหันมายิ้มให้ดิฉัน Oh my god แสดงว่าเขาจะตกหลุมรักดิฉันแน่นอนเลยโอ้เขาต้องตกหลุมรักดิฉันแน่นอนนะเขาดึงออกแล้วค่ะ โอ้โห เขาทำเหมือนเขาแข็งแกร่งมากค่ะ ทั้งๆที่เขาทำเหี้ยอะไรไม่เป็นเลย ว้าว เขาสุดยอดมากเลยค่ะ เขามีหมาเป็นเพื่อนคู่ใจ หมาเขาก็น่าจะกำลังจะขี้นะคะ ดิฉันดูแล้วนะคะ หมาน่าจะหาที่ขี้แล้วค่ะ ว้าว ขอให้ขี้ใส่หน้า บักสติ๊กด้วยเถิด ขอให้เธอจงขี้ใส่หน้าบักสติ๊ก ขอร้อง โอ้ยหมาน้อยเธอจงขี้โอ้อีกสองสามตัวอยู่ตรงนั้นทำอะไรอ่ะ ว้าว หมาน้อยจงขี้ จงขี้ เธอจงขี้นะตอนนี้ เธอเบ่งขี้สิ เธอเบ่งขี้ ว้าวเขาหันมาหาดิฉันเขาทำหน้าตาจิ้มลิ้มใส่ค่ะ คุณสติ๊ก ว้าวเฮ้ยเจ้าช่างน่ารักเหลือเกิน เจ้าช่างน่ารักมาก ไม่ใช่ผู้ชายคนนั้นนะคะ หมาน้อยค่ะ ว้าว นอนค่ะ นอน หมานอน หมานอน โอ้โอเค นั่นคือไอ้สติ๊กนั่นเองนะคะ ก็ไม่ธรรมดานะคะ อยู่ข้างนอกค่ะ นางบีก็พากนะคะ พากเพื่อให้พวกคุณได้รู้ค่ะ ว่านั่นคือแบบ องค์ชายของดิฉัน เป็นคนแบบนั้นแหละค่ะ เดี๋ยวนางบีต้องขออนุญาตนะคะ โทรหาก่อนนะคะ โทรหาบุคคลที่คาดว่าน่าจะเซิงด้วยกันได้นะคะ สี่ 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 จากห้า สี่ หก ห้า นะคะ สี่ สี่ F C โทรมา ฮัลโหล อายุไสคืนนี้ว่างบอน้องสิกลหมอยล้ออายเด้ออายเด้อ โอเค พอกัน ส่งไหนสีแดงติ เอาแบบเขางามดากน้ำบอ ได้จ้าเดี๋ยวดังจัดให้บอโอเคอาย เอาแบบตรงที่แบบว่า มันมีหมดเจาะนะบอมักจังสั้นตี โอเค ได้จ้ะ จ้าจ้ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ ก็ธรรมดาแล้วเนาะ ก็ต้องมีการแบบโทรไปนัดผู้ทรงผู้ชาย โทรไปนัดแน่ You have to นั่งใกล้ๆกูให้กระเจ้าเห็นน้ำนี่มานั่ง
กับมึงนั่นแหละ
นั่งกับกูแหละ
มา
ยับมา
Wait, I turn off my microphone ดิ
ยับมา เขาที่บ่เห็นนะ
วัวไหล
เว้าหลายแหละก็บอกกับมึงบอกเธอเดี๋ยวมึงบอกเข้าใจ
เอามา
เดี๋ยวเดี๋ยวกูยับให้
เดี๋ยวมึงออก
เขาจะเห็นหีกูปะ
เห็น
เห็นบ่บ่เป็นหยังดอก
เป็นอย่างสวยมึงเลยสวย
เสื้อสวยบ่
คือเจ้าหญิง
ก็คือเจ้าหญิงเนี่ยนะมื้อนี้เป็นเจ้าหญิงเนี่ยนี่มึงหูโตบ่ ว่ามื้อนี้กูเป็นเจ้าหญิง เออมึงต้องจังสี่มึงบอกเข้าใจอหย่างเลย เนี่ย จะต้องทำโตให้เป็นแบบ รักเจ้าหญิงเข้าใจไหม กูเป็นเจ้าหญิงเข้าใจเปล่า เข้าใจไหมคะ เอาปักสันดานหมา
อือฮึ
มึงเข้าใจกูบ่
ก็จะอยู่
เออ
เป็นอย่างมึงบักบักสันดานให้กู
ก็เขาว่ากับมึงมึงบ่อวยเนาะมึงบ่หันเนาะกูก็ต้องเอิญมึงยังสี่แหละ
มึงหัวเล่น
บ่วิลี
หัวเล่น
บ่บ่วิลีนี่แหละบ่บ่เล่นดอก อันนี้เป็นน้ำอมตะ เป็นน้ำอมตะ ใครได้ดื่มน้ำนี้ไปแล้ว คุณจะสวยเป็นอมตะ เต้าม่วงขวดนี้
รักคูดงคูบ
คุณดื่มไปแล้ว คุณจะมีผิวพรรณที่ดี มีรากผมรากเหง้าที่แข็งแรง
อืม เบิ้งกับ
ว้าว
Yeah, because I have หนึ่งมือเด้ Because I cannot choose that มือ
เบิ้ง
My God.
มึงหาเรื่องกูใช่ไหมคะ
เบิ้ง
มึงสกปรกแห้งกูบอกเลย มึง มึงสดลวดนี่ลี
กูเจ็บตา because of so much light เด้
เป็นน้ำอมฤตค่ะ อยากกินไข่ไหมคะ อยากกินไข่บ่ กินหรือบ่กินหรือจะไปเฮ็ดให้
Yes, กินไข่
โอเค
มึงไปเฮ็ด
ไปทำไข่ให้สามีก่อนค่ะ
อยากกินสีไข่ดาว
สีไข่ดาว
Or if you want, you do the hard one today.
มามา
Okay, บ่
เห็ดเห็ดยัง
You can do the one in the boiled water.
มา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 เดี๋ยวสิเฮ็ดให้กิน
Okay, กูมากูมา
ไปทำไข่ให้สามีก่อนค่ะ มา
ไอซิติกฮอนมาก
ฮอนมากกลับไปนั่งซื้อว่าวันนี้แกงไก่ อุ้ยอยากกินแกงไก่อะเชติ๊กมันมีแกงไก่แล้วอ่ะ
เอ้ย later กินไก่ก่อน
กินกินไก่นี่แกงไก่อันตี้แกงไก่
For กู
ซิมก่อนค่ะ
ฮะ
หืม
You want to boil egg ให้กู
ไข่ต้มเหรอ
เออ
ไอ้ติ๊กอยากกินไข่ต้ม โอเค หมอน้อยอยู่ใส่ บอกกับพระเจ้าแน่
สวัสดีครับมูเจ้า ผมชื่อเซติกฝรั่งเศสมาจากอีสาน โอ้อีสานนิดหน่อย ฮ้อนมือนี่ Oh my god.
เอาจากหน่วย
มาจากอีสาน
เอาจากหน่วย
ฝรั่งเศสอีสาน
โอ้ปักหากูถามว่าไข่ต้มจากหน่วย
ซีไก่
เอาสี่ไข่ป่ะ
ซีไก่หำ
สี่ไข่หำมาสั้น ไข่สี่ฟอง
ไก่ไก่
ไข่ไก่นั่นแหละ สิเอาไข่หยัง
บ่อยากไก่เป็ด บ่อยากไก่มดแดง
กูสิเอาไข่เป็ด กูสิเอาไข่เป็ด
ซีไก่มดแดง
ไข่มดแดง
ซีไก่มดแดง
ได้ค่ะได้จัดให้
ซี
เอาออกมาให้แน่ อย่าสิตีกู
ระวังเด้อ
มันเป็นอย่างมันคือเป็นอย่างสี่ บอสติ๊กบ่เข้าใจกูดอก
นางบีเฮ็ดกับข้าวให้กูให้ไอซิติกให้ผม
เย่
อีหยังเย่ ฮะ
เฮ็ดกับข้าวให้
เออ ระวังไก่เด้อ
เออ
Not break the ไก่เด้
เออ
Same you break my ไก่ไก่หำ
ไข่หำ
จับกูจริงๆ
กูบ่จับมึงดอก
เบิ่งเมียกู เบิ่งนางบีเฮ็ดไก่ดาว
ไข่ต้ม
กูบ่อยากไก่ดาว
เฮ้ยมาไข่ต้มมาหามึง
กูบ่อยากกินซีไก่ดาว
เช็ดออกหน่อยลูก เอาอันแห้งๆออกมาเช็ดด้วยค่ะ มีเยอะแยะ หาเบิง
มีห้ากรัมโปรตีนอยู่หนึ่งไก่มึงฮู้บ่
บ่บ่ ฮู้แหล้ว
Yes, I tell you now. กูบอกมึงเลย
ไอสติ๊กบอกภาษาฝรั่งเศสให้ฟังแน่
ครับผม
ว่าวอะ
ลืม
เออคำตอบนั่นก็คือ
ลืม
ลืมค่ะ
มึงเว้าฝรั่งเศส
บักสติ๊กลืมค่ะว่าว่าวจังได
บอก สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
No you ฝรั่งเศส
ว่าวจังไดล่ะ
ภาษาฝรั่งเศส
สวัสดีค่ะ
Bonjour.
Bonjour.
Yes.
Yes.
ผมชื่อ
ผมชื่อ
No อีหยัง
อีหยัง
ชื่อสุภาวดี
ชื่อสุภาวดี
ชา
ชา
ชื่อ
ชื่อ
สุภาวดี
สุภาวดี
ฉันบอก เป็นอีหยัง
ฉันอีหยังเป็นอีหยัง
ผมชื่อ but for the ผู้สาว is not ผม
ฉันชื่อก็คือกัน
ฉันชื่อสุภาวดี
เออฉันชื่อสุภาวดี
มึงบอก อยู่ฝรั่งเศสเร็วๆ
บอกว่าจังไดล่ะ
Say my name is Supawadi but in French you know that.
My name สุภาวดี but in French you know that.
What? Come on, you know how to say je
โอ้บักฮานี่
je m'appelle.
เจอมาเปลสุภาวดี
เออ
ผีเรืองแสง
อายุสามสิบสี่ปี
อายุสามสิบปี
เซอยู่ฝรั่งเศสแล้วเร็ว โอ้ฝรั่งเศส
เจอเจอชองชอง
trente-quatre ans.
เจอชองชอง
Non,
อ่ะ
trente สามสิบ
Yes I am สามสิบ
trente-quatre สามสิบสี่
บอบอกกูสามสิบซื่อ
My God. Okay, when I will have กูมีลูกกับมึงไงเลย Listen กูฟังกูก่อน
ๆฟังมึงจังไหนมึงสิบอกหยัง
กูมีลูก กูมีลูกกับมึง
เออ
กับกูเว่าฝรั่งเศสกับลูกกู
โอ้โหขี่นี่แต่ฝรั่งเศสมึงยังบอกว่าเป็นอยู่
Yes, and ลูกอยู่นี่เว่าฝรั่งเศส
แต่ฝรั่งเศสปกติก็ว่าว่าเป็นอยู่มั้ยเจ้าค่ะ
Yes.
อีหลีค่ะ
กูมีลูก กูเว่าฝรั่งเศสกับลูก อยากลูกกูเว่าฝรั่งเศส
ลูกมึงว่าว่าเป็นดอก
Yes.
มึงว่าแต่ภาษาอีสานนี่มึงว่าแต่ลาว
กูอยากลูกกูเว่าฝรั่งเศส
แต่มึงว่าว่าเป็นลูกมึงก็สิว่าเป็น
เบิ่งเบิ่งแม่กูพ่อกูน้องกูน้องชาย
โอ้
เว่าฝรั่งเศส
ว้าวโลด
เออ
ว้าวโลดคำนั้นเราเป็นนะลูกมึงนะ
แม่กูกับพ่อกูบ่เว้าอีสานเด้
ว้าวโพด ขันแม่มึงกับพ่อมึงมาหากูนะว้าวโพดภาษาอีสานนะ
กูเว้าซื่อมือกับลูก
ว้าวซื้อมือจังไหน
เว้าฝรั่งเศส
กูขี่กูนี่แต่มึงบอกกับกูซื้อมืออังกฤษมึงบอกว่าเข้าใจอยู่สเต็ก
Yes, but you will see มีลูกกูบ่เว้าอีสานกูบ่เว้าอังกฤษกูเว้าฝรั่งเศส
มึงสิบอกหาสิแตกหยัง
กูบ่ลืม
มึงอยู่ไส
กูเป็นอาจารย์ฝรั่งเศสให้ลูก
อาจารย์หูขี่กูนี่
Yes. ลูกกูเว้าฝรั่งเศส
มึงบอกภาษาไทยมึงบอกว่ามึงบอกภาษาฝรั่งเศสมึงให้เข้าใจก่อน
ลูกกูเว้าฝรั่งเศสเป็นลูกกู
เออ
เว้าฝรั่งเศสกับกู
ตอนนี้มึงยังเว่าฮอดเว่าอีหยังเว่าบ่เข้าใจซ้ำ
ลูกกูเรียนภาษาฝรั่งเศส กับอาจารย์สติก
อาจารย์สติก อาจารย์สติกสแตกไม่แล้ว
อาจารย์ปอ เป็นปอสติก ปอลูกชื่อไอสติก
เอาอย่าง มึงขี่กูนี่
มึงบอกลูกกูชื่ออะไร
สแตก
สเต็ก
เออ
บ่แม่น
ลูกมึงมึงซื้อบักสติก
สเต็กมีปอชื่อสติก
ลูกมึงสิซื้อบักสแตกเออ
เอ๊ะ กูมีลูกกูบอกฝรั่งเศสเจ้ากูตัวไอซีทีไกลสุดกับบอกอีสานบอกไทยบอกอังกฤษ
พวนนะมีการขอโทษล่วงหน้าไว้
บอกฝรั่งเศส
ถ้าเกิดว่ามีลูกเพิ่นสิเว้าภาษาฝรั่งเศสฮุกขี่กูดิ
Yes, my God เข้าใจกู ลูกกูว่าฝรั่งเศสเจ้าว่ากับลูกกูฝรั่งเศส
เออ พวนบอกให้เขาเจ้าเว้ากับลูกเพิ่นฝรั่งเศสว่าซั่น บอกฮุกขี่
<laughs> เอ๊ะ My God.
เพิ่นว่าเพิ่นเพิ่นว่าแต่ลูกเพิ่นสิเว้าภาษาฝรั่งเศสว่า
เดี๋ยวไปโรงเรียนไปเรียนภาษาฝรั่งเศสก่อน
บอกให้เขาเจ้าไปเรียน
เออ
อุ้ยลูกเพิ่นก็คือสิคักล่ะ
ไอ้กูอยากลูกกูเอาฝรั่งเศส
มึงอยากให้ลูกมึงเว้าฝรั่งเศส
ครับ
มึงก็เว้าวะ
Yeah, will wow.
เว้าเลยเว้าเลย
Every day กูเอาฝรั่งเศส
ให้มึงมีลูกก่อนถอดสติ๊กมึงคอยคิดเรื่องภาษาลูกมึงน่ะ
มึงมีลูกกับกู ลูกกับกี้กับกูฝรั่งเศสกับกู
บอบอบอ
อืม And when it will be in your tongue, I will เว้าฝรั่งเศสกับลูก
ก่อนนะเกิดว่านังบีทองนะคะสิเว่ากับลูก ภาษาฝรั่งเศสตั้งแต่อยู่ในท้องว่าสัน
เว้ากับตั้งมึงแหละกูเว้ากับตองมึง
สิเว่ากับท้องกู
เว้าฝรั่งเศส
อ่ะสิเว่าจังไดเอา
กับลูกออกกับหูหูพูดฝรั่งเศส
ฮูเว่าฝรั่งเศสเลย
เออ
ลูกออกมากับสีสีฮูเว่าฝรั่งภาษาฝรั่งเศสเลย
ครับ
อ่ะสมมติว่าตอนนี้กูท้องแล้วมึงสิเว่าจังไดเอา
Bonjour.
สมมติว่า สมมติว่าตอนนี้กูท้องมึงสิเว่ากับลูกจังได
อะไรลูก มึงเป็นลูกกู
อ้า
กูว่าจริง
เดี๋ยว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 สิบอกว่าจังไดก็สมมติว่าตอนนี้กูตอนนี้อันนี้ อันนี้เป็นลูก อันนี้
อ้าวอีหยังนี่
ขี่ม้าหน่อยนะตอนนี้กูท้องแล้ว ตอนนี้ท้องแล้ว
อะไรลูก เป็นปอเวกับมึงอะไรกูเป็นลูกกูมึงเป็นลูกกู กูเป็นปอมึงแหละ มึงหูบอออกฮีแม่เร็วๆมาเวากับกู มาเวาฝรั่งเศสกับกูโอ้ยเจนซี
อ้า
เอาอันนี้เป็นอีสานกูตัวเด็ก
เว้ยปานนั้นมาสิว่าภาษาฝรั่งเศสกับโลก
อันนี้บ่เป็นฝรั่งเศส
เว้ยกูเงือดหลาย โอ้ยดอกกูเงือดแข็งฉันสิว่ากับลูกจังซี่
อันนี้บ่เป็นฝรั่งเศสลืม กูลืม กูบอกกูว่าฝรั่งเศส
ลืมมาจ้ะเพื่อนอยากได้ลูก
โควิดผิดแล้ว
โควิด
โควิดเบิดแล้ว กับมีลูกกับนางบี
อันตี้ต้มไก่อร่อยมากอะ
ลูกชื่ออะไร เป็นผู้ชาย
บักเขียบ
No ชื่อเอียง
บักเขียบ
No for real I mean the real name.
จอนเขียบ
บ่แม่นมัก
เด็กชายจอนเขียบมาครับตัว
บ่บ่
หนูหุงข้าวแน่ลูก
I will put the French name.
หืม
François.
อุ้ย
François.
เดี๋ยวหาถ้าพี่ตักข้าวอยู่ฝั่งนู้นหมดเหรอ
มึงเฮ็ดอิหยัง
เอาเอาไว้กิน
ได้แล้ว
มากินข้าว
You will eat inside บ่
นะ
You will go eat inside บ่
เรากินข้างใน
Okay, I take the จานให้กู
เนาะเจ้านังบีไปก่อนเดี๋ยวกินข้าวก่อนนะคะเนาะให้นังบีได้กินข้าวก่อน เดี๋ยวเขาจังมาบอกกันใหม่เด้อนะคะ เดี๋ยวจังมาบอกกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ